รังสีก็วิ่งเร็วมากเลยรังสีใครจะไปหลบรังสีพ้นน่ะ ลงตุ่มแล้วก็รังสีกระจายฟับเลยความร้อนขนาดนั้นน่ะ ตายไม่เหลือ ไม่เหลือ น้ำร้อนลวกนี่ก็ตายแล้วคน ก็ลวกลวกเยอะๆหน่อย <laughs> น้ำร้อนลวกเยอะๆหน่อยก็ตายแล้วนะ โอ้ยอันนี้มันยิ่งกว่าน้ำร้อนลวกกี่เท่าแล้วนะน้ำร้อนลวกร้อยองศาเซลเซียส อันนั้นมัน โอ้โห มันกี่เท่าแล้วนะ นะ อ่ะสามสิบเท่าเหรอ อันนั้นมันสามพัน เออมันสามสิบเท่าของน้ำร้อนนะ ผ่านไปแต่ละคนเนี่ย โอ้ยน้ำร้อนเฉยๆนี่ก็ตายแล้ว ไม่ต้องไปถึงนั่นหรอกน้ำร้อน <laughs> ผ่านไปทั้งตัวนี่ก็เรียบร้อยเลย อ่า อ่าไม่รู้ว่าตัวเองตาย <laughs> เราจะรู้หรือไม่รู้ก็ว่าไปตามนั้นนะนะ อืม อ้าวก็ว่ากันไป นะ อ้าวนะตกลงสหรัฐอเมริกานะเสียชีวิตจากโควิด มากที่สุดในโลก นะเกือบจะเท่านะฮิโรชิมานางาซากิที่โดนระเบิดของสหรัฐละ นะเก้าหมื่นกว่าละตอนนั้นตายกันประมาณแสนสอง อันนี้เก้าหมื่นกว่าแล้วเกือบแสนละ นะอันดับสองอังกฤษนะ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก สามอิตาลี สามหมื่นสองพันเจ็ด รายนะผู้รักษาหายแล้ว นะหนึ่งล้านเก้าแสนแปดพันหกสิบห้าราย นะ จำนวนผู้รักษาตัวในโรงพยาบาล สอง ล้าน หกแสนหกหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราย นะ นี่จาก จากป่วยทั้งหมดนี่สี่ล้านแปดนี่รักษาในโรงพยาบาลสองล้านหก นะอาการปานกลาง นะสองล้านหกแสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ยี่สิบสองราย อาการหนักนะ สี่หมื่น สี่พันเจ็ดร้อยหกสิบห้าราย นะ นะมาดูสถานการณ์โควิดในประเทศไทยของเรานะ ตอนวันนี้ก็ยังอยู่ที่อันดับที่เจ็ดสิบ นะของโลกนะ จำนวนผู้ติดเชื้อนะ สามพันสามสิบสาม รายนะ วันนี้ไม่มีผู้เอ้าวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มสองราย อันดับหนึ่งก็ยังเป็นกรุงเทพ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสอง อันดับสองภูเก็ต สองร้อยยี่สิบ สิบสี่ อันดับสามนนทบุรีหนึ่งร้อยห้าสิบหก นะผู้รักษาหายนะ สองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด นะผู้รักษาตัวในโรงพยาบาล นะหนึ่งร้อยยี่สิบ รายนะ วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะ ผู้เสียชีวิตทั้งหมดนี่ห้าสิบหกราย นะนี่ก็คือของประเทศไทยของเรา วันนี้เพื่อนบ้านเรานะสิงคโปร์ยัง นำโด่งกว่าเพื่อนเลยนะ สิงคโปร์นี่ สองหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบสาม ราย รองลงมาเป็นอินโดนีเซียญี่ปุ่นฟิลิปปินส์เกาหลีใต้แล้วก็ มาเลเซียนะ อ่ะนี่ก็เป็น สถานการณ์โควิดนะ ที่เราก็ ร่วมด้วยช่วยกันยังต้องภาคเพียรที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการนะจัดการนะกับโควิด ในการที่จะป้องกันแก้ไข นะประเทศไทยเราก็ทำได้ดีนะทำได้ดี สถิติต่างๆทำได้ดีนะ เพราะงั้นก็ถือว่าเรานะประสบความสำเร็จที่ดีทีเดียว นะ เรามาดูข่าวคราวต่างๆนะ มาดูข่าวแต่ละข่าวว่าเออมีเรื่องราวอะไรบ้างนะในวันนี้ อันนี้นอกจากข่าวสถานการณ์โควิดแล้วก็มาดู นะข้อมูลอื่นๆ นะมีผลกระทบสืบเนื่องเออเอาเรื่องอะไรดี เอาเริ่มจาก เอาจากอะไรก็เอาไปเถอะเนาะ <laughs> เอาจากการบินไทยไปก็ได้เนาะ มาดูข่าวคราวที่ เด่นที่สำคัญ นะ จริงๆข่าวทุกข่าวถ้าเป็นข่าวที่มันไม่ดีนะมันก็เกิดจากกิเลสทั้งนั้นแหละไม่มีอะไรหรอกนะวิธีแก้ก็ลดกิเลส <laughs> ถ้าจะว่าไปโดยย่อนะถ้าข่าวไหนที่ดีนะที่ข่าวดีแท้ๆนี่ก็เกิดจากการทำความดีได้สำเร็จมันก็มันก็เกิดสิ่งที่ดีขึ้น เอาลองมาดูว่านะ ผลกระทบจากโควิดเนี่ยมันก็กระทบไปทั่วโลกแล้วนะ กระทบไปทั่วโลกแล้วทีนี้เป็นยังไงอ่ะนะ เอามาดูกระทบการบินไทย นะ เอ๊ะถ้าออกจากอันนี้มันจะเป็นยังไง เอาไม่เป็นไร นะมากระทบ การบินไทยอันนี้ไทยรัฐออนไลน์นะมาดูที่ไทยรัฐออนไลน์ของอ่าวันที่สิบเก้าพฤษภาคมหกสามนี้นะ ไพ่ ไพ่ใบสุดท้ายการบินไทย นะคคนร สั่งทำแผนฟื้นฟู ยื่นศาลล้มละลายนะเขาเป็นคณะกรรมการที่พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละนะ มาดูเรื่องราวของการบินบินไทยกัน ครน.เห็นชอบยกเลิกมติเดิม ที่ให้คลังเข้าไปค้ำเงินกู้ให้การบินไทย เปลี่ยนเป็นให้จัดทำแผนฟื้นฟูกิจการเพื่อยื่นต่อศาลล้มละลายกลาง นำเข้าสู่ที่ประชุมครม.วันที่สิบเก้าพฤษภานี้ให้คลังลดสัดส่วนถือหุ้น สามเปอร์เซ็นต์ นะ อนุทินเผยหลังฟื้นฟูการบินไทยอาจพ้นสภาพรัฐวิสาหกิจ นะ ทริส ลดเครดิตองค์กร หุ้นกู้ ไทยเป็น บี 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 จาก เอ นะสหภาพประกาศคัดค้านสุดชีวิตหากสวัสดิการพนักงานลดลงนะนี่ก็เป็นข่าวคราว นะผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ คนร.เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหาบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน โดยที่โดยที่ประชุมได้พลิกมติคนร.เมื่อวันที่สี่พฤษภาที่ผ่านมา จากเดิมที่ให้กระทรวงการคลังเข้าไปค้ำประกันเงินกู้เพื่อมาเสริมสภาพคล่องแล้วทำการปรับโครงสร้างการบริหารองค์กรตามแนวทางที่กระทรวงการคลังเสนอ เปลี่ยนมาเป็นแนวทางของกระทรวงคมนาคมที่เสนอให้ทำแผนเพื่อยื่นขอฟื้นฟูกิจการ ภายใต้พระราชบัญญัติล้มละลาย ต่อศาลล้มละลายกลาง โดยพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าคอนร.เห็นชอบให้ดำเนินการฟื้นฟูกิจการการบินไทย ขอให้เข้าใจว่าเป็นคนละเรื่องกับการล้มละลาย ขอให้รู้แค่นี้พอ เพราะต้องให้เข้าสู่ การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีครม.ก่อน นะเมื่อถามว่าจะลดสัดส่วนผู้ถือหุ้นหรือไม่ พลเอกประยุทธ์โบกมือทำสัญลักษณ์ว่าไม่มี เมื่อถามย้ำว่า ไม่ได้มีการค้ำประกันเงินกู้แล้วใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์ไม่ตอบคำถามนี้นะ นางนฤมล พินโยสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ผลการประชุมครั้งนี้จะนำเข้าสู่การพิจารณาของครม.วันที่สิบเก้าพฤษภานี้ ส่วนรายละเอียดต้องรอการพิจารณาของครม.ก่อนซึ่งนายกรัฐมนตรีให้ สร้างการรับรู้ว่าแนวทางการฟื้นฟู นะจะ ส่วนจะยื่นศาลไทยหรือศาลสหรัฐยังไม่ได้คุยในรายละเอียด แต่อาจเป็นศาลล้มละลายกลางของไทย และยังไม่ได้กำหนดระยะเวลาที่ จะยื่นต่อศาลเมื่อใดนะ เอาละอาจารย์ไม่อ่านรายละเอียดอะไรทั้งหมดหรอกนะเอาแค่ว่า เอาแค่นี้นะก็สรุปแล้วนี่นะเนื้อหาหลักๆก็คือว่า นะก็ทาง คณะกรรมการ ที่พิจารณาเกี่ยวกับการ นะดำเนินการ การแก้ไขหรือว่าดำเนินการเรื่องการบินไทยเนี่ยนะ ก็ นะทำการ พิจารณาแล้วว่าจะยื่นศาลล้มละลายนะมีการ จะทำแผนฟื้นแผนฟื้นฟูโดยใช้วิธียื่นศาลล้มละลายนะ ก็มาอย่างนี้ไม่เอาเงินของประชาชนนี่ไปค้ำประกันอีกไม่เอาเงิน รัฐนะไปค้ำประกันอีกนะ ก็อาจารย์ว่าก็เป็นแนวทางที่ดีนะจะไป เออจะเอาเงินของประชาชนไปค้ำประกันได้ไงเนาะก็ในเมื่อตัวเองทำเองอะเนาะ นะ แต่จริงๆก็ไม่ใช่ตัวเองซะทีเดียวหรอกนะไม่ใช่ตัวเองทั้งหมดหรอกในนั้นนะมีกลุ่มคนดีกับคนไม่ดีปนกัน เสร็จแล้วมันก็มีเหตุว่านะมี ผู้บริหารรัฐบาลนั่นแหละเหตุการณ์จริงๆก็ไม่มีอะไรมากหรอกมันก็มีรัฐบาลชั่วนะสมัยนู้นนะสมัยรัฐบาลทักษิณนู่นนะ แล้วก็ทำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องกันมานะก็ เข้าไป เอาคนของตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องทั้งตัวเองด้วยทั้งคนของตัวเองด้วยเข้าไปบริหารเสร็จแล้วก็บริหารให้มันเกิดประโยชน์ต่อตนเองสรุปแล้วง่ายๆ นะอะไรอะไรที่จะทำให้เกิดผลประโยชน์ต่อส่วนบุคคล นะ ส่วนบุคคลก็คือนักการเมืองนะนักการเมืองขี้โกง นะกับ คนรับใช้นักการเมืองขี้โกงนะก็ บริหารแบบไหนก็ได้นะมันมีวิธีช่องทางที่จะให้ตัวเองได้กำไร เพราะฉะนั้นกำไรก็เยอะสินะแต่ว่า มันไปเข้ากระเป๋าคนโกงเท่านั้นเองนะ มันก็มีเท่านั้นแหละนะทีนี้เอาไปเอามามันก็ไปไม่ออกนะเพราะมันไม่ได้ กระจายไปทั่วหรือมันไม่ได้นะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติสุดท้ายมันก็พัง เพราะฉะนั้นสรุปวิธีการแก้ก็คือต้องเอาคนโกงออก นะวิธีการแก้เนี่ยมีวิธีเดียวเอาคนโกงออกไป นะเปลี่ยนคนซื่อสัตย์เข้ามาแทน ไม่มีวิธีอื่น นะเปลี่ยนเท่านี้ทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะในการบริหาร นะ ก็ต้องทำอย่างนั้นนะเอาคน โกงคนผิดศีลออกไปเอาคนซื่อสัตย์คนมีศีลเข้ามาบริหารแทน นะแล้วก็แต่ละชีวิตก็ต้องช่วยกันนะทาง พี่น้องที่เป็นเจ้าหน้าที่ของการบินไทยในทุกระดับนะพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกระดับก็จะต้อง นะร่วมไม้ร่วมมือกัน ที่จะ ลดค่าใช้จ่ายในทุกมิตินะที่มันไม่ไม่ไม่จำเป็น นะลดค่าใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็นทุกมิติ นะใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นเท่านั้น นะแล้วก็พากันมีความซื่อสัตย์เสียสละจะเสียสละอะไรได้แค่ไหนก็ ต้องต้องเสียสละเหมือนกันไม่เช่นนั้นก็ไม่ได้ นะ เพราะงั้นก็ต้องมีการเสียสละกัน จะไปเรียกร้องค่าตอบแทนมากๆมากๆมากๆนี่มันก็จะ ไม่พอใช้ นะ หรือจะ ในคนที่อันนี้เฉพาะคนที่เขานิสัยไม่ดีเขาเช้าชามเย็นชามมันก็ไม่ดีนะก็ต้องทำงานเต็มที่ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่ นะในคนที่ดีท่านก็ดีอยู่แล้วนะในคนที่ดีท่านก็ดีอยู่แล้วคนที่ไม่ดีก็ ก็ต้องแก้ไขตัวเอง นะคนที่ยังมีพฤติกรรมที่ไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมไม่เช่นนั้นก็ไปไม่รอด นะนั่นก็เป็นเช่นนั้นนะในเรื่องของการบินไทยสรุปแล้วก็หลักๆก็คือเอา มันมีสองส่วนนะหนึ่งผู้บริหารต้องเอาคนดีเข้าไปบริหาร นะคนดีมีศีลมีความซื่อสัตย์เข้าไปบริหารนะแทน คนที่ไม่ดีไม่ซื่อสัตย์ นะประเด็นที่สองก็พนักงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแหละคนที่เกี่ยวข้องทุกระดับ ก็จะต้องนะลดกิเลสเหมือนกันต้องไม่โลภนะต้องเสียสละ อะไรที่มันเสียสละได้ก็เสียสละ นะต้องไม่โลภ นะก็ต้องเสียสละ นะแล้วก็ซื่อสัตย์ นะขยันหมั่นเพียรในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องซื่อสัตย์ นะเสียสละ มันก็จะไปกันได้นี่แหละคือการปฏิบัติศีล นะ อ้าว ผ่านไปเรื่อง นี้ ต่อไปเรื่องอะไรอีกทีนี้อ้าวมาดูเรื่อง อะไรเรื่องโอ้เรื่องการเรียนบ้างเนาะ มาเรื่องการเรียนก่อน นะ
นะเตรียมกำลังให้พร้อมเตรียมรอ
ขิงข่าตาไคร้ เราไม่ต้องไป ซื้อที่ตลาดปลูกให้งามไม่ให้มันขาดปลูกให้งามไม่ให้มันขาดเก็บมาใส่ถาดเอาไว้กินเอาไว้กิน เลือกเด็ดเอาตามชอบใจ อยากได้ก็ไปสวนครัวกินอะไรก็ไม่ต้องกลัวกินอะไรก็ไม่ต้องกลัวจะกินแกงเผ็ด ยำ พริก มะเขือขิงข่าตาไคร้ เราไม่ต้องไป ซื้อที่ตลาดปลูกให้งามไม่ให้มันขาดปลูกให้งามไม่ให้มันขาดเก็บมาใส่